ช่วงนี้สนับสนุนโดยยางนิโต้ เอ็น ที แปดสามศูนย์ นุ่ม เงียบ แรงเหนือใคร
Ace knocking my speaker, seeker, seeker, seeker. Ace knocking my speaker, seeker, seeker, seeker. Ace knocking my speaker, seeker, seeker, seeker. Ace knocking my speakers. Ace knocking my speakers. Ace knocking my speakers. Ace knocking my speaker, seeker, seeker. Ace, ace knocking my speakers. Ace knocking my speakers. Ace knocking my speakers.
Okay, I'm still spitting that ether. Real shit in your speakers. No top on that Beamer. Diagnosed with leukemia, I'm that young nigga who don't pay. Old school on deuce trays. Real nigga, no full gazy. Shoot clips like P.
ท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงแรกนะครับ
Swayze.
เอ็กโอ Street Racing นะครับสัปดาห์นี้ก็นำรถเขาเรียกว่าสาวกนิสสันจะต้องชื่นชอบแน่นอนนะครับนั่นคือนิสสัน Skyline นั่นเองนะครับเรานำเสนอ Skyline ไปหลายครั้งแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่นำเสนอ Skyline แต่แปลกไปนิดนึงนะครับวันนี้เรามาคุยกับอู่เขาเรียกว่าอู่ชื่อดังที่ทำ Skyline หรือเครื่องยนต์รหัส RB เนี่ยได้รุนแรงแล้วก็เร้าใจวัยรุ่นมากทีเดียวนะครับเจ้าของอู่อยู่ข้างๆแล้วครับวันนี้ให้เกียรตินำรถสองคันมาวิ่งเฉิดฉายใน Street Racing คุณแป๊กครับจากคลองบางซื่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียงให้มันกระชับฉับไว
ครับผม
อ่าดีมากต้องเราต้องซ้อมเสียง โอเคดีมาก
<coughs> โอเค
คลองบางซื่อลืมถามชื่อชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อปฏิคุณครับ
ปฏิกุล
ครับผม
นามสกุล
แย้มเจียก
อะ
แย้มเจียก
แย้มเจียก
โอเค
ปฏิกุลแย้มเจียก
ครับผม
คลองบางซื่อน้องๆเห็นบนถนนเห็นตามนู่นตามนี่ในหนังสือ
ครับ
มันคือคลองบางซื่อแล้วเราตั้งชื่อมันหรือว่ายังไง
บ้านอยู่ติดเลย ติดคลองเลย
บ้านอยู่ที่คลองบางซื่อ
ใช่ถูก
งั้นก็
คนดั้งเดิม
ตรงนี้เลย
พื้นเพเลย
คลองบางซื่อเลย
ถูกต้อง
รักคลองบางซื่อมาก
มากเลย
น้ำท่วมเราก็อยู่กับมัน
แม่งที่สุดท้ายด้วยครับ
นี่คือตรงนี้เลย
หยุดตรงนี้แล้ว
ถ้าตรงนี้ไม่ท่วมก็คือทั้ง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 ประเทศหายหมด
ใช่
ที่สุดท้าย
ผมเนี่ยนะทำให้กรุงเทพน้ำแห้งนะครับ
อ่ะ ทำไมฮะ
ก็มันสุดที่คลองบางซื่อไงครับ
สุดที่บ้านคุณพอดี
ครับ ดังมาก
คุณก็วิทย์ออกไป
ถูก
ถ้าไม่ได้บ้านคุณ
นี่ปีนี้น้ำไม่ท่วม ผมไม่มีใครรู้จักนะเนี่ย
อ๋อเหรอเออจริงๆนะ
<laughs> จริงจริงจริง
ออกออกช่องรายการก็คลองบางซื่อคลองบางซื่อ
ถูกถูกถูกช่องเจ็ดนี่ดูประจำ
เขาก็รู้จักแต่คลองเขาไม่รู้จักอู่คุณหรอก
อ้าวไม่แน่
ไม่แน่นะ
ไม่แน่
คลองบางซื่อนะ
ใช่ ป้ายใหญ่กว่า เอ็ม เค
ป้ายใหญ่ป้ายอู่หรืออะไร
ป้ายร้านเลยนี่
เหรอ
อืม
พูดไปเล่นไปไปปากซอยซอยแค่เนี้ย
เฮ้ย ไปถึงบ้านนี่เข้าไปดูนี่หลังคาอย่างใหญ่
เป็นหลังคาเหมือนอู่เมืองนอก
เคยเคยดูโฆษณาที่มันบอกสีหลังคาสีหลังคาไหม
อ่า
เนี่ยมีบ้านผมอยู่บ้านเดียวนั่นแหละ
ที่พูดมาตรงข้ามหมดเลยนะครับเอาเข้าเรื่อง
โอเคครับ
คราวนี้ ผมไปถามวัยรุ่นมาอะไรอะไรทำ Skyline มันก็จะมีอู่เฉพาะทางของมันถูกไหม
ครับ
คลองบางซื่อก็เป็นอู่หนึ่งที่เรียกว่าเป็นเฉพาะทางตระกูล อาร์ บี ทำไมอะเปิดอู่ขึ้นมาชื่อคลองบางซื่อทำไมต้องเล่น อาร์ บี อะเมื่อก่อนเล่นอะตอนเปิดอู่ใหม่
ก็คือเซฟิโล
ๆวางเจ
มี
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย
คือพูดจริงๆนะผมไปสัมภาษณ์อู่ อาร์ บี มาเขาก็จะบอกว่าเขาไม่เอาเลย
ครับ ไม่ไม่คืออย่างนี้ ก่อนเนี่ย อยากได้มากเลย
อ่า
อาสามสอง
เด็กๆใฝ่ฝัน
อ่าป๊อปปี้
พี่ปี
เห็นแล้วแบบโอ้ยเท่ว่ะ
อืม
ก็อยากมีบ้าง
อืม
ก็เอา Cefiro มาเลย
อืม
ใส่ไฟ ใส่เครื่องเข้าไป
อ่า
ก็เป็น Skyline แล้วตอนนั้นเด็กๆกันนะ
ทุนไม่มีก็เอาเครื่องมาใส่
ใช่ ใช่ครับ
ก็อนุโมทนาสาธุว่ารถเซฟิโรใช่ไหมสกายไลน์
ถูก ออกให้มันเบาๆไว้ อย่าให้มันล้อฟรีเดี๋ยว
อืม อ่าอ่าอ่า
มันเหมือนศักดิ์ศรีนะ
ไม่แต่คุณไม่คิดจะเล่นเจเลยเหรอยังอ่านผมสัมภาษณ์พี่ทูนมาอย่างเงี้ยบอกกันตรงๆเขาก็บอกว่าเขาก็เล่นมาก่อน
อ่า
เจ แซด ไปสัมภาษณ์เวอร์เทคนิคอลที่เก่ง อาร์ บี เขาก็เล่น เจ แซด ด้วยแต่คุณไม่เอาเลยเหรอ เจ แซด
ไม่เอาเลย
เพราะอะไร
เครื่องแรกไอ้นี่เลย วี จี สามสิบ
ที่คุณทำคุณจบอะไรมา
จ้า ช่างยนต์ไม่จบหรอก อย่าเรียกว่าจบเลย
แต่รัก
อือฮึ
ก็เลยทำ
ครับผม
หรือเองประกอบเองมีคุณครูสอนไหมครับ
ก็มีประสบการณ์
หรือครูพักรักจำ
ประสบการณ์เลยล้วนๆเลย
รถตัวเองด้วย
ใช่
รถคันแรกที่ทำคือเซฟิโรวางเครื่อง อาร์ บี ที่บอก
ครับผม
ทำขึ้นมาอนุโมทนาสาธุว่าเป็นสกายไลน์เพราะชอบ
ครับ
แต่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างไม่พร้อมที่จะซื้อมัน
ใช่
แล้วจากนั้นเป็นไงต่อ
ไม่ จริงๆแล้วถ้ามันรวมรวมกัน
อ่าว่ามา
ถ้ามันรวมรวมกันเนี่ยนะไปทำที่นู้นที่นี้นะ
อืม อืม
ก่อนที่จะมาทำเองเนี่ยมันซื้อได้แล้วนะสกายไลน์
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิไม่หมายความว่าคุณไม่ได้เปิดอู่ตั้งแต่แรก
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณก็เป็นลูกค้าทั่วไปที่ไปอู่นั้นทีอู่นี้ที
ใช่ วัยรุ่นอ่ะ
อ่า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 
อุ้ยอยากมีรถซิ่งโอ้ยมีรถซิ่งนี่โคตรเท่
แล้วยังไงมาทำอู่เองอ่ะ
มันเริ่มจากแบบทำไมทำไมต้องแบบทำคือไม่ได้ว่าใครนะคือบางคนคือเราทุนทรัพย์น้อยเว้ยโหแพงว่ะ
อ่าอ่าอ่า อืม ไปอู่นั้นก็ใช้สตังค์เยอะไปอู่นี้ก็ไม่จบต้องไปซ่อมอู่นั้นแก้อู่นี้หงุดหงิด
เออ ใช่ หงุดหงิดหรือเอง
หรือเอง
ครับ
ทำเอง
ครับ
บู๊กันเอง
ใช่
จนเป็น
ขายทิ้งครับเซฟิโล
ขายทิ้ง
ครับ
ซื้ออะไร
ซื้อฮอนด้า
อ้าว <laughs> อะไรของคุณเนี่ย
จริง
ซื้อ Honda
อืม
เอา Honda มาทำ
บางจัดบางจัดตอนนั้นแบบว่าที่บ้านไม่ให้แล้วก็เลยใช้ฮอนด้าก่อนขับวีเทคอยู่แป๊บนึง
อืม อ่า
พอเริ่มแบบว่าเก็บเงินได้ก็ซื้อรถใหม่
อ่า
ก็ซื้อพอซ่า
อ่า
ซื้อพอซ่าก่อน
นิสสันพาวซ่าเครื่องยนต์ เอส อาร์
ครับ
อืม
ซื้อมาก็คือซื้อมาเนี่ยรถมันทำมาบ้างอยู่แล้วนิดหน่อยก็มาทำนู่นทำนี่ทำไปเรื่อยๆ
อืม อืม
ทำจนมันวิ่งไม่ได้ทุกวันเนี้ยครับ
<laughs> เฮ้ยนี่คุณผมเชิญคุณมาเนี่ย คนทั่วประเทศดูรายการนี้อยู่ในคลองบางซื่อเนี่ย
อืม
มันต้องทำแล้ววิ่งได้ดิ
เกียร์มันแตก
อ๋อ
มันแรงจัด แรงม้ามันเยอะ
มันแรงจัดแรงม้ามันเยอะก็เลยวิ่งไม่ได้รออะไรอยู่
ใช่ใช่
ประมาณนั้น
ใช่
วกกลับมา
ครับ
สกายไลน์
ครับ
เดี๋ยวนี้พูดถึง อาร์ บี ยี่สิบหก ก็ต้องมีคลองบางซื่อติดหนึ่งในสามติดหนึ่งในห้าของประเทศไทย
ครับ
ชอบอะไรในสกายไลน์
ชอบที่ body ชอบที่เครื่องมัน
สกายไลน์ก็จะมีสามสิบ สามสิบเอ็ดอ่ะเราก็ว่ายังไงตามเทรนด์วัยรุ่นสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่คุณชอบอะไรมากสุด
เก้าสามสอง
เพราะ
มันฝังใจไงอย่างที่บอก
วัยรุ่น
ใช่
เสน่ห์ของมันอยู่ที่ตรงไหนทำให้คุณแป๊กติดใจมัน
ทรงมันสวยอ่ะ
ดูดัน
อืมมันพร้อมที่จะเป็นรถบ้านก็ได้
บางคนบอกหน้าตาเหมือนก็อดซิลล่า
เขาดูหนังมาก คุณว่าเหมือนไหม
ผมว่าเหมือนนะ
ดูยังไง
มันมีจมูกจมูกมัน
คุณนอนเต็มที่หรือเปล่า
ก็นอนแปดชั่วโมงนะ
นั่นแหละคุณดูยังไงก็ไม่เหมือนก็อดซิลล่า
เหรอ
อืม
มันฝังใจมันดูเป็นรถแข่งก็ได้รถบ้านก็ได้
คือก็อดซิลล่าเนี่ย คำว่าก็อดซิลล่าเนี่ย
อืม
คือแต่ก่อนเนี่ยหนังเรื่องก็อดซิลล่ามันดัง
ใช่ใช่ใช่
หนังญี่ปุ่นแล้วมันออกมาพร้อมๆกันพอดี
อืม อืม
ใช่ป่ะใช่นะไม่มั่วนะ
เอาดีๆอย่ามั่วดิ
ไม่มั่ว
มันดังจริงๆแล้วมันดังยุคยุคเดียวกับสกายไลน์
จริงๆ จริงๆเออมันใช่ก็เลยเรียกก็อดซิลล่า
อ่า มันออกมาพร้อมกันเขาก็เลยคนญี่ปุ่นเรียกว่าเนี่ยมันคือก็อดซิลล่าแห่งเกาะญี่ปุ่นพอรถมันดูหน้าตาดุดันน่ากลัว
ใช่
พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยชอบสามสอง
ครับ
ทำมามีหลายๆอย่างผลงานน้องๆก็คงเห็นแข่งขัน
ครับ
Souped Up ของ เอ็ก โอ เองก็ดีพาวซ่าที่แรงๆก็เข้าประกวดสกายไลน์รถลูกค้าที่ทำที่อู่คลองบางซื่อก็เข้าแข่งส่งเข้าประกวดด้วย
ครับ ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่งานมอเตอร์โชว์ท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงรบกวนก้องแก้งก้องแก้งเนี่ยเป็นเสียงสดๆ
ครับ
ตรงนี้นำรถมาให้เราถ่ายทำสองคันด้วยกัน
ครับ
มีสามสามคันนี้ทำอะไรบ้าง
ก็เป็นสองพันแปด
เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี เดิมๆมา สองพันหกร้อย
ใช่
คันนี้เป็น สองพันแปดร้อย ซีซี
เอช เค Step Zero
เอช เค Step Zero แรงม้าเท่าไหร่ครับ
ใช่ เก้าร้อยกว่า
เจ้าของชื่ออะไรครับ
ชื่อกบครับ
กบออฟแอป กบโชคชัยกระจก
กบ ฮะกบโชคชัยไงครับ
เหรอ
ครับ
เลิกแล้วมาสด้า มาบ้ายี่หกแล้ว
ใช่ตอนแรกจะเอาเซเว่นเนี่ย
อืม อ่า
วางยี่หก
อ่ะสมองอย่าไปคุยเขามากสมองเขาไม่ค่อยดีเจ้าของรถตอนนี้เขาผันมาเล่นสกายไลน์แล้ว
ใช่ใช่ เขาไม่ค่อยนอนนะ
อ่าดีดดีดดีด
ตีสามตีสี่ส่งเพลงมาให้ฟังทุก
กลัวช่างหลับไงกลัวช่างหลับให้ทำเครื่องอีกหนึ่งคันนะ
อีกหนึ่งคันนี่
อืม
ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นเดิมๆ
โอเวอร์ฮอลให้มันสดให้มันวิ่งดี
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ทำเปลี่ยนประกงประเก็นไป
ผ่านมือแล้วสกายไลน์ผ่านมือมากี่คัน
ก็หลายคันนะแต่ว่าส่วนใหญ่มันอยู่ในเซเปโร่ซะมากกว่า
อ๋อสกายไลน์เป็น
เป็นเครื่อง
body ไม่ค่อยมีมากนักนะครับเอาละคุยกันคร่าวๆนะครับเอาว่าวันนี้ขอบคุณคุณแป๊กมากที่นำรถมาให้เราถ่ายทำกันเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายทำสวยๆ
ครับผม ได้ครับ
สกายไลน์และถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะยกกองถ่ายไปอู่คุณ
ได้ ได้เลย
ไปเจาะลึกท่านผู้ชมบางท่านอย่าเพิ่งงงนะอู่นี้มีทีเด็ดเยอะแยะมากมายและประทานโทษคนคนนี้เห็นพูดน้อยๆอย่างนี้ฮามากๆแล้วก็ความรู้เรื่องรถยนต์เกี่ยวกับตระกูล
ได้เลย ครับ
อาร์ บี สุดยอดอีกหนึ่งคนนะครับเอาไว้วันนี้ขอบคุณก่อนเดี๋ยวคราวหน้าเราไปถล่มที่อู่นะ
ครับผม ครับผมครับครับ
ขอบคุณครับคุณแป๊กครับ
My, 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 my roof back, my money right. I'm on the pedal, show you what I'm running like. My, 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 my roof back, my money right. I'm on the pedal, show you what I'm running like. My, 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 my roof back, my money right. I'm on the pedal, show you what I'm running like. My, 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 my roof back, my money right. I'm on the pedal, show you what I'm running like. My, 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 my. My, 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 my roof back, my money right. I'm on the pedal, show you what I'm running like. My, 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 my roof back, my money right. I'm on the pedal, show you what I'm running like. My, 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 my roof back, my money right. I'm on the pedal, show you what I'm running like. My, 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 my roof back, my money right. I'm on the pedal, show you what I'm running like. My, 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 my roof back. My, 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 my roof back. My, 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 my roof back.
God forgives and I don't. It's one of my many emotions. That's one of my one of my many flaws. I am flawed. It may not seem that way, but I am. So don't play with me. If I could talk about the bodies, I could tell you about the killing. Duct taping niggas in the name of drug dealing. Big body Benzes why the bitch niggas starve. Turtleneck Mercedes blowing smoke up at the top. Time to talk about the money, I can tell you about the profit. Oceanfront spot, moving niggas out the projects. Diamonds on my neck, call it the ghetto guillotine.
ท่านผู้ชมครับว่านี่คือภาพรวมทั้งหมดของ X O Street Racing ในสัปดาห์
Fucking with them jewelers, nigga lit up like a screen.
นี้นะครับ ก็ฝากโปรโมชั่น ต้อนรับหน้าฝนนี้ด้วยนะครับเพียงแค่ซื้อยาง Nitto เอ็น
H D, look at me ballin', I'm talking high definition.
ที แปดสามศูนย์ ครบ สี่เส้น
Fucking up six digits, boy, that's just my definition.
รับฟรีทันทีครับร่ม Nitto เอ็นที แปด สามศูนย์
Niggas gotta get murked, but I'm just minding my business.
จำนวนหนึ่งคัน อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ ช่วงหน้า อัปเดตสินค้าใหม่ๆ
Bought three Range Rovers, Dolo, so fuck expedition.
ปี สองพัน สิบสองกับ Buyer Guide สักครู่เดี๋ยว กลับมาครับ
On the road to the riches until I'm paid in full. And the Lord is my witness, I got an A K to pull. These niggas.